7 ลักษณะนี้เป็นสิ่งปกติที่พบได้บ่อยโดยเฉพาะทารกในช่วงแรกเกิดค่ะ ในเด็กแรกเกิดนะคะที่เกิดมาก็เห็นสิ่งเหล่านี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยตกใจเลยว่าคืออะไรเป็นสิ่งผิดปกติไหมซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดได้นะคะถึงเรียกว่าเป็นลักษณะที่ปกติที่จะเกิดได้ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือมีเลือดออกที่อวัยวะเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงส่วนใหญ่จะพบในเด็กผู้หญิงที่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนตกใจเลย เอ๊ะทำไมลูกของเราเพิ่งเกิดก็มีเลือดออกแล้วตรงอวัยวะเพศ เป็นสิ่งที่เกิดจากฮอร์โมนการตั้งครรภ์ของคุณแม่ที่ยังผ่านมาทางลูกนี่ค่ะยังหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องตกใจจะหายไปได้เองเมื่อลูกของเราอายุประมาณ 1-2 เดือน คุณแม่แค่เช็ดทำความสะอาดนะคะด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดให้สะอาดซับให้แห้งก็พอไม่ต้องทายาไม่ต้องทาแป้งใดๆนะคะ จะหายไปได้เองค่ะ สิ่งที่2นะคะก็คือลิ้นของลูกที่เป็นฝ้าขาวนะคะก็คือเกิดจากคราบน้ำนมนะโดยเฉพาะช่วงโคนลิ้นหรือว่าช่วงบริเวณปลายลิ้น คุณแม่สามารถใช้ผ้า อ้อมชุบน้ำต้มสุกหรือว่าผ้ากอซก็ได้ที่สักๆนิดนึงนะชุบน้ำต้มสุกอุ่นๆนิดนึงก็ได้นะคะเช็ดทำความสะอาดวันละ 2-3 รอบนะอาการลิ้นเป็นฝ้าขาวเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะค่อยๆหายไปนะคะอาการที่3ที่เจอได้บ่อยก็คือลักษณะของผิวหน้าลูกจะมีเป็นผดเล็กๆเป็นตุ่มขาวนวลๆนะคะขึ้นบริเวณหน้าผากบริเวณแก้มหรือบริเวณคางอันนี้เกิดจากการที่โปรตีนนะคะสะสมในชั้นหนังกำพร้าของทารกซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะหายไปได้เองแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยหรือถ้าเป็นผดผื่นขึ้นเยอะมากจนเกินไปคุณแม่ก็อาจจะซื้อยามาทาก็ได้ค่ะ อาการที่4นะคะก็คือลักษณะนมเป็นเต้าขึ้นมาแม่บางคนตกใจเลย เด็กผู้ชายแต่ว่านมเป็นเต้าขึ้นมาเป็นก้อนขึ้นมานะคะนี่จะพบได้เลยโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายซึ่งอาการแบบนี้นะคะจะหายไปได้เองก็ช่วงเด็กเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงเด็กอายุประมาณ6เดือนก็จะไม่มีอาการนมเป็นเต้าค่ะ ลักษณะอาการที่5นะคะก็คืออาการตาเหลืองนะคะตาขาวเหลืองจะพบได้ในเด็กช่วงแรกเกิด1เดือนแรกเกิดนะคะถ้าเฉพาะตาขาวเป็นสีเหลืองเล็กน้อยไม่มีใบหน้าขาวไม่มีหน้าอกขาวถือว่าปกติคุณแม่ให้ลูกดื่มนมเยอะๆนะโดยเฉพาะนมแม่ให้ขับสารเหลืองออกจากร่างกายนะคะลักษณะของตาขาวตาเหลืองนะคะก็จะเริ่มขาวใสขึ้นนะคะส่วนใหญ่ก็เด็กประมาณ4เดือนนะคะลักษณะตาขาวที่เหลืองเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วก็จะหายไปแต่ถ้าขาวตาขาวเหลืองมากขึ้นใบหน้าเหลืองมากขึ้นนะคะตัวเหลืองหน้าอกเหลืองอันนี้ควรจะพบคุณหมอนะคะเพราะอาจจะได้ทำการส่องไฟหรือเปลี่ยนถ่ายเลือดอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอค่ะอันที่6นะคะก็คือ ลักษณะนะเป็นปานเขียวหรือว่าปานดำเข้มๆเลยนะคะอยู่ที่บริเวณก้นเด็กบางคนเกิดมาเอ๊ะมีปานทำไมสีเขียวๆดำๆบริเวณก้นนะคะจะเจอเยอะอันนี้เกิดจากการที่มีเม็ดสีนะคะสะสมบริเวณนั้นเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะหายไปค่อยจางหายไปนะคะเด็กอายุประมาณสัก12ปีนะคะจากอาการ ลักษณะของปานเขียวที่ก้นเนี่ยก็จะหายไปก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้ใช้เวลาหน่อยอาจจะจนถึงเด็กอายุ12ปีแล้วก็อันที่7นะคะลักษณะที่พบในเด็กก็คือผิวลายเป็นร่างแหนะคะอันนี้ก็คือผิวเด็กจะบอบบางจะมองเห็นเส้นเลือดนะคะได้ค่อนข้างชัดเจนทำให้เด็กดูเป็นตัวลายๆลักษณะเหมือนร่างแหนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปกติคุณแม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจเมื่อผิวลูกนะคะเริ่มดีขึ้นเด็กอายุมากขึ้นนะผิวบางที่มองเห็นเส้นเลือดเป็นร่างแหเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือ7ลักษณะนะคะปกติที่พบได้ในเด็กช่วงแรกเกิดเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเห็นลักษณะเหล่านี้ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอไปโรงพยาบาลทันทีนะคะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับเด็กทารกบางคนเท่านั้นเองค่ะ